สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเศรษฐีทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผม เราจะมาเล่นโหมดแพลตินัมกันสักเกมเนาะตอนนี้มีเพชรอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเม็ดนะครับ ก็เล่นโหมดแพลตินัมได้เกมหนึ่งแล้วกัน นะครับ โอเคครับก่อนจะไปเล่นโหมดแพลตินัมเนาะเราจะมาลองเล่นอันนี้โหมดล่าสมบัติกันก่อนนะครับ เนาะ ซึ่งผมลองเล่นซึ่งก่อนหน้านี้ผมเล่นไปแล้ว stage แรกผ่านไปแล้วนะครับ เราจะมาเล่น stage ที่สองกัน โอเคครับอ่ะมาดูกัน โหมดนี้นะครับผม มันเหมือนเป็นโหมดหนึ่งเนาะที่เอาไว้ให้คนเราเนี่ยได้มาเหมือนเหมือนก็มีทองฟรี เพชรฟรีแจกในแต่ละวันนั่นเองนะครับ คือโหมดนี้ไม่ได้มีความยากอะไรมากแล้วครับ ก็แค่อาศัยดวงประสบการณ์การเล่นบ่อยๆด้วยนะครับ ผมว่าบางครั้งเนี่ย คือแบบบางครั้งมันก็บอกไม่ถูกนะครับ คือบางครั้งเช่นเราเล่นบ่อยๆเนี่ยเช่นเราเจอการ์ดลักษณะของคู่ต่อสู้เป็นการ์ด เป็นการ์ด S S S เป็นการ์ด S บวก S S หรือว่าเป็นการ์ด S บวก S A หรืออะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ ส่วนใหญ่คือบางครั้งถ้าเราเจอบ่อยๆเล่นบ่อยๆเนี่ย มันจะทำให้เราจับจับหลักได้นะครับว่า สมมติแต้มรวมมาทั้งหมดสิบแต้มอย่างนี้นะครับ ฝั่งเขามีการ์ดอย่างเงี้ย แต้มมันน่าจะเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ โดยทั่วไปผมคิดว่าถ้าคนเล่นบ่อยๆ พยายามเก็บเพชรเก็บทองทุกวันเนี่ย น่าจะน่าจะรู้นะครับผมว่า มันมีหลักยังไงเนาะ แต่บางครั้งมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราว่าเสมอไปนะครับ คือบางครั้ง บางครั้งในการลงการ์ดลงไปเนี่ย มันก็เหมือนในตัวระบบมันเนี่ยเหมือนบังคับให้เราแพ้นะครับ เนาะเนี่ยครับ เช่นแต้มนี้คิดว่าไม่เหมาะสมนะครับ เพราะว่าเช่น A เป็นหนึ่งแต้มเนี่ย ถ้าต้องการชนะ A สูงสุด ถ้าสมมติ A ได้หกแต้มเนี่ย มันก็รวมกันเป็นเจ็ดแต้ม ซึ่งเรามีการ์ด S บวกที่สี่แต้ม เราไม่จำเป็นต้องใช้ถึงหกแต้มในการชนะนะครับ ใช้เพียงแค่สี่แต้มก็สามารถชนะแต้มสูงสุดของ A ได้นะครับ สำหรับนี้ผมคิดว่าถ้าเป็นการ์ดแนว สี่ สี่ หนึ่ง นะครับ เราจะต้องใช้ การ์ด S ใบหนึ่งให้แต้มสูงมากๆนะครับ แล้วก็ให้ใช้การ์ด A นี่เป็นแต้มรองลงมา เออผมคิดว่าแต้มนี้ก็น่าจะโอเคนะครับนะเรามาลองดูกัน แต่คิดว่าน่าจะน่าจะพลาดนะครับรอบนี้ แต่เราลงแต่เนื่องจากเราลงการ์ดไปแล้ว เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นะครับ อ่าโอเคครับ เรามาดูกัน โอเคสองนะ เราก็ต้องลุ้นให้ซุปตาโคนี่ได้แต้มน้อยกว่าห้าเท่านั้นนะครับ ถึงจะมีโอกาสชนะ เอาเขาได้สองก็แพ้อยู่ดีครับ เอ้ยชนะนะครับสี่แต้มนะครับเขาเหลือหกแต้มใช่ไหมครับหกรวมกับอีกหนึ่งเป็นเจ็ดเห็นไหมครับ เลน่าเรามีสี่แต้มรวมกับอีกสี่เป็นแปดนะครับ โอเคครับ ชนะนะครับ โอเคครับ ต่อไปมาที่ stage ที่สี่นะครับ อ่าครับ รอบนี้เจอการ์ด สี่สองสาม นะครับผม ผมขอใช้พูดเป็นเลขชื่อแต้มแล้วกันนะครับผม โอเคครับ สิบสอง แต้ม ถ้าเรา ถ้าเราอยากได้ชัวร์ๆเราก็สามารถทำได้นะครับ โดยที่ให้การ์ดสู้ สู้กับ สาม แต้มเนี่ยเป็น หก นะครับผม และการ์ดที่สู้กับคูอาร่าเป็น ห้า เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เราต้องให้แต้มจากการ์ดคูอาร่าเนี่ยมาอยู่ที่เจ้าการ์ดเลน่านะครับ ส่วนการ์ดที่อยู่กับนักบินเอ็ดเวิร์ด เจ้าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยให้มาอยู่กับคุณครูอาร่านะครับ ถ้าต้องการชนะชัวร์ๆเนาะ เดี๋ยวเราต้องลองดูแต้มสักพัก เพราะว่าบางครั้งนะครับ การเล่นโหมดนี้คือถ้าเราต้องการแต้มที่ชนะอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย บางทีเราอาจจะหมดทองนะครับ หมดทองในการที่จะเอาไปสู้กับการ์ดพวกนี้สูงนะครับ นี่ครับ ผมคิดว่าแต้มนี้น่าจะโอเคนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง โหมดนี้นะครับผมคือมันก็จะว่ายังไง <laughs> มันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ นี่ครับ ตอนนี้เราชนะครับ ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ เพราะว่าเราชนะไปหนึ่งใบแล้ว ส่วนใบที่สาม เจ้าจินนี่เราต้องชนะการ์ดเลน่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ไม่มีโอกาสแพ้แน่นอน ถึงแม้เลน่าจะได้การ์ด จะได้แต้มหกแต้มสูงสุดก็ยังแพ้การ์ดจินนี่เราอยู่ดีนะครับผม โอเคครับ ผ่านไปแล้วกับ stage ที่สี่นะครับ เอาเรามาดูของรางวัลได้แต่ละรอบนะครับ หกเพชร หกเพชร เจ็ดเพชร เจ็ดเพชร แล้วก็แปดเพชรนะครับ ยี่สิบ สามสิบสี่ แสดงว่าถ้าเราเล่นทุกวันเนี่ย อย่างน้อยนะครับ เราได้แน่นอนวันละ สามสิบสี่ เพชรเนาะ แล้วก็ยังได้ทองอีกประมาณ สองสาม หมื่น หรือเปล่าประมาณนี้นั่นแหละนะครับผม แต่สิ่งที่เราได้แน่นอนคือ สามสิบสี่ เพชรต่อวันนะครับผม ถ้าเราเล่นได้ สำหรับลักษณะแต้มแบบนี้นะครับ เราจะต้องทำให้การ์ด S บวกที่เราสู้ด้วยในการ์ดเจ้าสี่แต้มฝั่งนี้เนี่ย ต้องมี หกแต้มสู้อย่างน้อยหนึ่งใบนะครับผม เนี่ยครับ แต้มนี้โอเค แต่ แต่ยังรู้สึกว่า เราไปให้การ์ดสู้กับการ์ดโคนี่เยอะเกินไป แต่ก็ไม่เป็นไรครับ โอเคครับ สู้ได้ คิดว่าน่าจะสู้ได้นะครับผม อ่ะ เรามาดูกัน ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ เนื่องจากคือเรายังสามารถแพ้ได้เยอะนะ สำหรับใครที่มีลูกเต๋าเยอะๆนะครับผม มีการ์ดคลาส S บวกเยอะๆเนี่ย เล่นโหมดนี้ก็จะได้เปรียบนะ คือเราแพ้ไปหลายๆรอบ แล้วก็ยังมีโอกาสแก้มือเรื่อยๆ โอเคครับ ชนะนะครับ โลพ่อโรซ่าหกแต้ม แสดงว่าเจ้าเฮนรี่ต้องเหลือแค่ห้าแต้ม ซึ่งแพ้การ์ดจินนี่เราแน่นอน โอเคครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ สำหรับโหมดล่าสมบัตินะครับ เดี๋ยวรางวัลยังไม่รับแล้วกันนะครับ ขออนุญาตไปเริ่มที่โหมดแพลตินัมเลยนะครับ วันนี้เราจะเล่นโหมดแพลตินัมเพียงแค่หนึ่งเกมนะครับ โดยใช้เจ้าเซตของเจ้าซามูไรนะครับผม นะครับเอาเรามาดูจี้กันอีกครั้งนะครับ จี้ของเซตนี้นะครับจะมีแบบแปลนนะครับ แบบแปลนออฟป้องกันนะครับ มีหมวก มีหมวกนักแข่งนะครับ ออฟน้ำหอมนะครับ มีไม้พดศักดิ์สิทธิ์ออฟหมื่นค่าผ่านทาง แล้วก็มีซอง มีกล่องบินนะครับ มีกล่องบินออฟ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ออฟตาในอำเภอ อ่า โอเคครับ เรามาลุยกันเกมหนึ่ง โอเคครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อ่าเจอจิ้งจอกนะครับ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เอาเดี๋ยวว่าจะจะพูดอะไรอย่างหนึ่งนะครับ คือเนาะ
หก
ตอนนี้เนี่ยครับ มันมีข่าวเกมหนึ่งนะครับ จาก Netmarble เกมหนึ่งก็คือเป็นเกม เกมเศรษฐีเหมือนกันนะครับ เป็นเกม เป็นเกมแนวเกมกระดานบอร์ด บอร์ดเกมนะครับผม นะ ซึ่งมันชื่อว่าดิสนีย์หรือเปล่า ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นดิสนีย์นะครับ มัน มันเป็นคล้ายๆ
ตาฉันแล้ว
มันเป็นรูปแบบเกมกระดานเหมือนเกมเศรษฐีทุกประการเลยครับ เพียงแค่
แปด
มันเหมือนมีลิขสิทธิ์ของการ์ตูนดิสนีย์เข้ามานะครับผม เนาะ เช่นแบบ เช่นแบบลักษณะของ map นะครับ จะเหมือนจะเป็นแบบฟอร์มคล้ายๆเกมเศรษฐีเลยนะครับผม แต่ แต่จะมีเจ้าแบบเช่นเจ้าพวกจุดสตาร์ท
ตาฉันแล้ว
จุดคุก จุดพรสวรรค์หรือจุดบินเนี่ย เขาจะเปลี่ยนนะครับ ให้มันเข้ากับแนวการ์ตูนดิสนีย์เขานะครับผม ส่วนลักษณะ map หรืออะไรเนี่ยจะค่อนข้างคล้ายกันนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ character หรือตัวละครพวก พวกในตัวเกมครับ
ตาฉันแล้ว
ก็จะเป็น character ที่มาจาก เจ้าของดิสนีย์เลยแบบ แบบเป็นตัวการ์ตูนดิสนีย์ เช่นอลาดิน
ใช้การป้องกัน
นะครับ มีมินนี่ มีมิกกี้ หรือว่าพวก ตัวละครที่เป็นอยู่ในดิสนีย์จริงๆนะครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
จะมี นะครับผม
เจ็ด
ซึ่งน่าสนใจนะครับ ซึ่งว่าน่าสนใจอะไร เพราะแบบว่าคือช่วงนี้เกมเศรษฐีมัน
ตาฉันแล้ว
มันแปลกๆหลายอย่างนะครับผม คือแบบว่า
เก้า
มัน <laughs> มันบอกไม่ถูกนะครับ คือเหมือนว่า
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
ช่วงนี้คือทางเกมเศรษฐีไม่รู้ ผู้บริหารพวกคนที่ดูแลเกมเศรษฐีเนี่ยไม่รู้ว่าเขาทำอะไร เอาแพ้แล้ว <laughs> มัวแต่คุยแพ้เลยนะครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ อ่าครับ
เฮ้ยชนะแล้วเชียว
<laughs> อ่า มัวแต่คุย โอเคครับ
สวัสดีค่ะ
อืม เอา ขอคุยกันต่อนิดนึงนะครับ เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยว ไม่เป็นไรครับ งั้น งั้นคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ส่วนในเรื่องของเมื่อกี้นะครับ เกมที่ว่าเป็นเกมดิสนีย์เนาะ ที่เหมือนเป็นเกมเศรษฐีของตัวใหม่ของ Netmarble นะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเนาะ เดี๋ยวจะมาพูดถึงตัวเกมตัวนี้ให้ฟังแล้วกันนะครับผม โอเคครับ สำหรับการ การเล่นโหมดแพลตินัมนะครับ ในวันนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ